สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆจิ๊บนะคะ วันนี้นะคะจิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆทำคุกกี้ค่ะ เป็นคุกกี้เนยสดมันม่วงนะคะสำหรับใครที่ชอบกินคุกกี้และชอบมันม่วงนะคะ เมนูนี้อร่อยถูกใจแน่นอนค่ะทำง่ายๆไม่ยากด้วยนะคะ ก่อนเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องเล็กๆของจิ๊บด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ เนย น้ำตาล นม ผงมันม่วง ไข่ไก่ ผงฟู เกลือ กลิ่นนมเนย และสีผสมอาหารสีม่วงค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาร่อนแป้งค่ะ แป้งอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม ผงมันม่วง ยี่สิบ กรัม หรือใส่ได้ตามชอบนะคะ ผงฟู ครึ่งช้อนชาค่ะ เกลือป่น เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ทีนี้ก็ร่อนรวมกันค่ะ พอร่อนเสร็จก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมาตีเนยกันค่ะ เนยสด หนึ่งร้อยหกสิบ กรัมค่ะ เป็นเนยที่เอาออกมาพักไว้นอกตู้เย็น ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เนยก็ยังมีความเย็นอยู่นะคะ แล้วเราจะตีเนยค่ะ เราจะตีให้เนียนก่อนนะคะ พักปาดขอบชามผสมเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะปริมาณที่เราตีไม่ค่อยเยอะนะ เราต้องพักปาดเรื่อยๆค่ะ อ่ะ พอเนยเนียนเสร็จเรียบร้อยยังไม่ต้องให้ขาวฟูนะคะ ใส่น้ำตาลป่นหรือน้ำตาลไอซิ่ง เก้าสิบ กรัมค่ะ ใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ก็ตีเนยกับน้ำตาลจนขาวฟูเลยค่ะ พักปาดขอบชามผสมเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ ก็ตีไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนสีขาวแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ จากสีเหลืองๆก็กลายเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปใส่ไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟองค่ะ วันนี้จิ๊บจะใส่กลิ่นนมเนยนะคะ นิดหน่อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะสีผสมอาหารสีม่วงนะคะ ห้าหก หยดค่ะ เพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ ถ้าชอบสีเข้มหน่อยก็ตามชอบเลยค่ะ นี้ก็ตีให้เข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่นมสดหรือนมข้นจืด สี่สิบ กรัมค่ะ ก็ตีอีกครั้งนะคะ ให้พอเข้ากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่แป้งผงมันม่วง ผงฟูที่เราร่อนเอาไว้ลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ ใช้พายยางนะคะ ตะล่อมให้เข้ากันก่อนค่ะ ให้พอเข้ากันนะคะ เพื่อกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะ ถ้าเราใช้เครื่องตีตีเลยเนี่ย แป้งฟุ้งกระจายเลยนะคะ ต่อไปใช้เครื่องตีค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องตีนานนะคะ แป้งคุกกี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อ batter ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่เหลวเกินไป แล้วก็ไม่ข้นเกินไปนะคะ สูตรนี้ ต่อไปค่ะ ใส่ถุงบีบค่ะ หัวบีบ จิ๊บใช้แบบนี้ค่ะ วันนี้จิ๊บจะทำเป็นดอกไม้นะคะ จิ๊บก็จะบีบใส่ถาดอบรองแผ่นรองอบหรือกระดาษไขด้วยนะคะ จิ๊บจะบีบเป็นดอกไม้ค่ะ เริ่มจากตรงกลางนะคะ แล้วก็หมุนออกด้านนอกแบบนี้เลยค่ะ จะทำเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ แต่อย่าทำหนาเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวคุกกี้จะอบกรอบได้ยากนะคะ เสร็จแล้วนำไปเข้าอบไฟ หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลา ยี่สิบ นาที เปิดพัดลมค่ะ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีคุกกี้ของจิ๊บก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบของเขาก็จะเริ่มเหลืองๆนิดนึงนะคะ เขาถึงจะกรอบดีและกรอบนานค่ะ พอเอาออกจากเตาอบเสร็จแล้วนะคะ พักในถาดก่อน สี่ถึงห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยตักพักไว้บนตะแกรงนะคะ ก็พักไว้บนตะแกรงให้เย็นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คุกกี้มันม่วงนะคะ อร่อยหอมมากๆเลยค่ะ หอมกลิ่นมันม่วง แล้วก็มีกลิ่นเนยหอมๆนะคะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ เก็บใส่ถุงหรือใส่กล่องไม่ให้โดนอากาศนะคะ คุกกี้จะได้กรอบนานๆค่ะ กรอบอร่อยหวานกำลังดีนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ